เราได้นำเสนอพรรคประชาชนไปแล้วนะครับ มันเท่มากๆเลยนะ ผลของการที่ เอาประชาชนเป็นที่ตั้งนะครับ พรรคก้าวไกลเก่าหรือพรรคประชาชนปัจจุบันเนี่ย พลิกชนะเลือกตั้งใหญ่มา แล้วก็ ไม่ยอมถอย จนอดเป็นรัฐบาล เรื่องราวผ่านต่างๆนานาเราก็จะเห็นว่า พรรคประชาชนพยายามที่จะ ยึดมั่นในอุดมการณ์สุดท้าย วันนี้เกิดพลิกผันทางการเมืองอีกทีนะ ว่าที่นายกอนุทินนะครับ หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยครับอย่างที่บอกไปต้นคลิปว่า ได้นำเสนอพรรคประชาชนไปแล้วพรรคประชาชนเป็นตัวแปรอีกแล้ว กำหนดทิศทาง การเมืองไทย พี่กูมองว่า แบบนี้ดีครับก็คือ เราแบบสำคัญน่ะสุดท้าย สิ่งที่เรายึดมั่นน่ะมันทำให้เรายังสำคัญอยู่เสมอ แล้วทีนี้เราก็รอดูครับว่า พรรคภูมิใจไทยอ่ะจะเป็นเพื่อไทยสองไหม พี่กูวิเคราะห์ว่าไม่เป็น อะไรที่เพื่อไทยพลาด ภูมิใจไทยจะไม่พลาด อะไรที่เพื่อไทยรับปากว่าจะทำและไม่ทำ ภูมิใจไทยพอรับปากแล้วก็จะทำอย่างที่ได้นำเสนอไปไม่ว่าจะเป็น ภารกิจยุบสภา ภารกิจเรื่องของการร่างสสรนำไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญการเลือกตั้งแก้ไขเรื่องต่างๆที่เห็นว่าเป็นปัญหาร่วมกัน แล้วก็สู่การยุบสภา พรรคประชาชนก็ชัดเจนว่า จะไม่ร่วมรัฐบาลจะไม่รับตำแหน่งใดๆ แม้ว่าจะมีคนชาวเน็ตชาวโซเชียลนะ พวกคอการเมืองว่าทำไมไม่ โชว์ฝีมือเหลือเวลาอีกปี สองอีกปีกว่าอีก2 ปีก็โชว์สิเห็นว่าเก่งนู่นนี่นั่น มันต่างกันนะครับคนที่หิวกระหายในอำนาจ คนที่หิวกระหายในการที่จะบริหารรัฐบาลกับ คนที่รอ ให้ตัวเองพร้อมจริงๆไม่ได้หิวกระหายอำนาจหรือตำแหน่ง ยศถาไอ้สิ่งนี้แหละครับที่ทำให้พี่กูโหวตให้และ เชื่อว่าหลายๆคนที่โหวตให้ส้ม วันนี้รู้สึกโอเค อาจจะมีส้มบางส่วนแหละที่บอก ถ้าไปยกมือให้ภูมิใจไทย จะเลิก จะไม่โหวตให้ จะไปกาพรรคอื่นจะนู่นจะนี่จะนั่นก็เป็นสิทธิ์ของเขา แต่มองว่าการที่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลย นั่นเท่ากับว่าคุณไม่เข้าใจการเมืองเลย พรรคประชาชนก็กำลังเติบโตเรียนรู้ในเกมการเมืองแบบไทยๆสุดท้ายเรามาเป็นคนกำหนดเกมอีกแล้ว และภูมิใจไทยเขาก็อ่านว่าคนไทยอ่ะ ไม่เหมือนเดิมแล้ว ตัวนักการเมืองตัวพรรคการเมืองก็ต้องปรับตัว ถ้าไม่ปรับตัวสุดท้ายเวลาเลือกตั้งใหญ่ประชาชนจะเป็นคนให้คำตอบ ว่าพวกกูอ่ะไม่เหมือนเดิมแล้วนะอย่าเอาเปรียบกันมากนึกถึงพวกกูเป็นที่ตั้งไว้เยอะๆคุณคือตัวแทนของพวกเรา วาซาน ถ้าหมดรุ่น Baby Boomer หมดรุ่น Gen X พี่กูบางส่วนไป Y เนี่ยมันเริ่มเข้าใจแล้ว Gen Z เนี่ยก็คือมันจะ game changer มันจะพลิกทุกอย่าง เพราะฉะนั้น ทำให้ประเทศไทยเดินหน้าได้ครับ แล้วพี่กูก็เห็นด้วยกับการที่ยกไปเลย ยกมือให้ ภูมิใจไทยนี่แหละ เพราะว่าไม่ไว้ใจเพื่อไทย คิดว่าเพื่อไทย ทำเสียของไปแล้ว ภูมิใจไทยไม่น่า แล้วไปสู้กันที่เลือกตั้งใหญ่ เขาก็ต้องเอาคะแนนนิยมตอนนี้ว่าเฮ้ยกูรับปากนะ กูทำได้นะ กูทำในสิ่งที่เพื่อไทยไม่ยอมทำนะ และก็เป็นการที่เหมือนกับลองทำงานร่วมกันระหว่างภูมิใจไทยกับพรรคประชาชน ถ้าพรรคประชาชนไม่ทำงานกับใครเลยแล้วไงต่อ ก็ไม่ได้ใช่ปะ มันต้องมีคนที่ทำงานด้วยได้ เราก็ค่อยๆปรับตัวไป แบบนี้ดีกว่า ไม่งั้นมันก็จะกลายเป็นคอมมิวนิสต์จริงๆ ก็ไม่ควร ก็จะเป็นประชาธิปไตยก็เป็นก็มันก็ต้องทำงานร่วมกัน สวัสดีครับ